เราควรทีมงานอยาบก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นมือมันจะไปสนใจที่ทีมงานก่อนนะครับดูครับตอนเรืองสังเกตก่อนว่าการเคลื่อนไหวคือถ้าเขาแบบเป็นเพื่อนผมที่ผม่ยคือเขาสนใจที่ผมนะการที่การเคลื่อนไหวจุดใกล้ๆคืออันตรายสำหรับเขาฉะนั้นเราหนีก่อนทำรู้สึกวุ่นะครับเบาๆอะครนะเรื่องอยนะครับเรื่องไหลระหว่างขาแนะเราต้องพดทุนในทางสักนิดนึงนะครับแต่สักพักหนึ่งชั่วโมงคือชั่วโมงแล้วหนักเริ่มมาเราจะทำยังไงกับวิกฤตของพี่ดี สิ่งที่จะทำตัวล่อตรงนี้ได้นะเขาเรียกกันแบ็กสเต็ปที่เป็นสายพนของโลกแต่ละประเทศฝรั่งเนี่ยมาหาผัวเรียนรู้พอบอกแบ็กสเต็ปหรือแบ็กบอลเขาการก้าวไปหลังเนี่ยช้าๆโดยที่ทำให้เขาไม่รู้เรื่องนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูนะครับการแบ็กสเต็ปครับการก้าวไปหลังเนี่ยช้าๆในระยะโดยที่ขาเราบางทีตายไม่ออกเราก็ต้องช่วยขาในการที่เอาขาเราออกจากพื้นที่นะดีกว่าไหมครับเรียนให้ช้าที่สุด